เก้า สิงหาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ นักสะสมท่านใดที่ต้องการติดตามช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นก็ ท่านผู้ชมฮะพิมพ์พิมพ์เข้าไปเลยนะ search หาปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนาะ ก็ประมาณนั้นฮะแล้วก็กดติดตามช่องของปอปาไว้ท่านผู้ชมฮะกดติดตามช่องของปอปาไว้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของปอปานั้นนำมาแบ่งปันกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าในวันที่เก้าเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเป็นนักสะสมเดิมๆก็จะพอมองออกว่าเป็นเหรียญที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหามีราคาซื้อและขายในช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณหาก บรรดาพี่น้องที่เข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าปอปาเขาทำอะไรนำเหรียญอะไรมา วาง <laughs> วางซื้อขาวางขายตรงนี้ท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหาเหรียญแบบนี้อาจมีอยู่ที่บ้านท่านนะอาจมีอยู่ที่บ้านท่านถ้าท่านไม่ศึกษาท่านก็อาจจะไม่ไม่รู้ก็จะนำไปซื้อขายอ่าไปซื้อ <laughs> นำไปซื้อไป จับจ่ายใช้สอยตามตลาดก็เท่ากับได้หน้าเหรียญแต่ถ้าหากว่าศึกษาดีเหรียญแบบนี้มีราคาซื้อขายในช่องของปอปามีกัน ตั้งแต่ขายขายได้ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันบาทกันเลยทีเดียวหรืออาจมากกว่านั้นท่านผู้ชมฮะก็ต้องเข้ามาศึกษานิดนึงเนาะว่าปอปาลง ลงคลิปวิดีโอไปทางวิดีโอสั้นด้วยอะไรด้วยก็เลยต้องถือโอกาสบอกเล่าตรงนี้ว่าหากนักสะสมท่านใดดูวิดีโอสั้นช่องของปอปาอยากติดตามก็ ท่านผู้ชมฮะนะ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วก็กดติดตามไว้โอเคเนาะ ปอปาหยุดไปวันหนึ่งปอปาหยุดไปวันหนึ่งนะไม่ได้จัด อี พี ปอปามาขายเหรียญอ่ะแต่อีกวันนี้เรามากันแล้วล่ะมากันแล้วล่ะนี่คือรายการเหรียญเดี๋ยวปอปาจะเริ่มเลยปอปาเริ่มแบ่งปันเลยท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามีเหรียญเด็ดกันด้วยอ่ะก็คอยลุ้นท้ายๆ อี พี ต้น อี พี มีอะไรกันบ้างโอเคเนาะ ทั้งสองแถวนี้ท่านผู้ชมฮะทั้งสองแถวนี้หนึ่งแถวสองแถวเรียงตามยาวเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยมากๆสำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกใครอยากได้ฮะมีสิบวาระไม่ซ้ำทั้งสองแถวเลยชุดละชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทชุดละหนึ่งร้อยชุดละหนึ่งร้อย ท่าน <laughs> ผู้ชมฮะแยกเราลิงเราเรือไม่ถูกอ่าแย่จัง โอเคท่านผู้ชมฮะเอาเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะอยู่ตรงนี้ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครอยากได้ใครอยากได้หลังจากนั้น นี่คือเหรียญอ่าหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าทั้งสองแถวเลยท่านผู้ชมฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดพระแก้วรูปแบบไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานมีโค้ดยี่สิบเจ็ดกับโค้ดยี่สิบแปดอ่ะใครอยากได้เหรียญละยี่สิบบาทเหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นเองไม่ผ่านการใช้งานมาล็อตนี้ มีน้ำเงาจับนะท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะมีน้ำเงาจับเหรียญละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเหรียญละยี่สิบบาทมีโค้ดยี่สิบเจ็ดกับโค้ดยี่สิบแปด โอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูสิบวาระไม่ซ้ำเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญห้าบาทที่ระลึกวาระแบบนี้อ่ะให้ดูให้ขึ้นใจท่านผู้ชมฮะใครที่อยากได้ไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะเราๆเก่าเก็บด้วยแล้วก็สภาพสวยงามเกินเก่าเก็บมาด้วยท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้เอาสังเกตดูเอานะ ง่ายๆเลยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะไม่ผ่านการใช้งาน เรามีกันอยู่สิบวาระไม่ซ้ำเหรียญ ห้าบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะใครอยากได้นะอ่ะเป็นวาระย่อยๆแบบนี้อ่ะเราก็ซื้อขายกันในราคาที่ไม่สูงนะเพราะว่ามาไม่ครบชุดแต่ว่าสำหรับนักสะสมท่านใดอยากได้เอาไปเอาไปสิบวาระก่อนไหมแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บร่วม ชุดละสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะ สามร้อยห้าสิบบาทใครอยากได้อ่ะประมาณนี้โอเคเนาะหลังจากนั้นเราลงมาดูแถวล่างก็จะเป็นห้า ห้าบาทที่ลึกท่านผู้ชมมาแต่ว่าเป็นเป็นวาระเนี่ยนะอ่าใครอยากใครใครที่ว่าเอาไปสะสมได้หรือว่าไปจำหน่ายขายต่อได้ท่านผู้ชมมาผ่านการใช้งานแล้วก็บางเหรียญเขาก็มีคราบด้วยแบบเนี้ย อ่ะปะปาขายให้เหรียญละสิบห้าบาทหากไม่ผ่านการใช้งานราคาเขาก็จะดีดไปอ่าราคาประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็ไปขยายเอาอันนี้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะเหมือนกับว่าบางเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเขาเก็บจนมีคราบเก็บไม่เก็บไม่ดีท่านผู้ชม เก็บไม่ดีนะประมาณนั้นก็เป็นเหรียญใหม่ใหม่ร่วมด้วยท่านผู้ชมฮะนะเหรียญละสิบห้าบาทโอเคเนาะบางเหรียญก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานบางเหรียญก็ไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเก็บไม่ดีเอาประมาณนั้นแล้วกันอ่ะเหรียญละสิบห้าบาทประมาณนี้ปื๊ดหลังจากนั้นเราลงมาดูตรงนี้เป็นเหรียญสิบวาระไม่ซ้ำเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพดูดีอยู่ท่านผู้ชมฮะนะไม่ขาวซีดนึกออกไหมเหมือนว่าไม่ได้โดนขัดโดนล้างมานะใครอยากได้ชุดนี้ชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยสิบบาทบาง อี พี ถ้าสภาพสวยกว่านี้ราคาก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบไป อี พี นี้สภาพนี้ท่านผู้ชมฮะปื๊ดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทใครอยากได้สิบวาระไม่ซ้ำ โอเคเนาะหลังจากตรงนี้เป็นวาระย่อยๆนะท่านผู้ชมวาระย่อยๆนะ ต่อมาเรามาดูอาวาระที่ได้รับความนิยมแต่ไม่ใช่อันดับที่หนึ่งท่านผู้ชมฮะเชื่อว่านักสะสมหลายคนหลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีท่านผู้ชมฮะก็มีห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการแล้วก็ราชบัณฑิตแล้วก็ของพระพินางเธอบ้างอะไรบ้างประมาณเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมประมาณแบบเนี้ยแล้วก็ห้าอ่าของภานุรังสีนะอันนี้เป็นวาระอ่าที่ได้รับความนิยมนะใครอยากได้ฮะเหรียญละห้าสิบบาท อี พี นี้ท่านผู้ชมฮะถ้าสวยกว่านี้ก็จะเป็นหกสิบ เจ็ดสิบหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะเหรียญเข้ามาเยอะๆเราต้องการแบ่งปันออกไปที่ไม่ขาดทุนราคาก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะวงการตลาดเหรียญบ้านเรานะ เหรียญเข้ามาเยอะเนี่ยก็ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบยังไงอะปอปาถ้าหากเหรียญปอปาเข้ามาเยอะๆเราก็อาจจะต้องแบ่งปันในราคาที่ไม่สูงนะก็ต้องคอยลุ้นเอาท่านผู้ชมฮะนะเพราะราคาเหรียญช่องของปอปาไม่มีนิ่งนะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกก็ เป็นอ่าสิบบาทคุธนาคารไทยแห่งแรกแล้วก็จะมีเอเปกเหรียญหนึ่งนะตรงเนี้ยท่านผู้ชมมาเป็นสภาพสภาพที่หย่อนกว่าฝั่งนี้อ่ะพอจะมองออกไหมอ่ะดูเอานะดูตรงนี้เป็นหลักนะฮะอ่ะอันนี้เป็นสภาพผิวที่ไม่ผ่านการใช้งานค่อนข้างจะโอ้โหเปอร์เซ็นต์เต็มเลยท่านผู้ชมฮะนะเกือบจะติดแชมป์กันเลยทีเดียวบางเนี่ยก็ติดแชมป์เลยอ่ะเดี๋ยวป้าปาบอกราคาให้ตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งานน้ำน้ำทองจับนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วอ่ะใครอยากได้ อี พี นี้ใครมาดู อี พี นี้ถือว่าได้ได้ราคาที่ค่อนข้างไม่สูงนะเพราะปะปางานเข้ามาเยอะบ้างอะไรบ้างก็ไม่ใช่จะว่าตลอดไปท่านผู้ชมมาขึ้นขึ้นอยู่กับบางเวลาบางบางเวลาก็งานสวนเข้ามาเยอะเลยอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยปะปาให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเลยสามเหรียญเนี่ยเหรียญละนะไม่ใช่สามเหรียญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทก็มีครุฑสองเหรียญแล้วก็มีเอเปกหนึ่งเหรียญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเฉพาะ อี พี นี้นะท่านผู้ชมหากสภาพสวยกว่านี้ราคาก็สูงกว่านี้ที่จริงสภาพนี้ปะปาก็เคยขายสมัยก่อนระดับสองร้อยนะนะแต่ว่าอ่ะลงลงกันลงมาเพราะว่าเริ่มกระจัดกระจายเข้ามาเยอะละหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาดูสภาพสวยอ่ะตรงนี้สองร้อยยี่สิบบาท เฉพาะ อี พี นี้นะฮะนะเฉพาะ อี พี นี้ อี พี หน้าสองร้อยสี่สิบบาทเต็มนะฮะหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ในห้วงเวลานั้นๆที่นักสะสมเขาต้องการโอเคไหมฮะถ้าหากใครช้านะเพราะเดี๋ยวหลังไมค์มาด้วยเลยด้วยท่านผู้ชมฮะก็ก็มีนะเขาเขามีหลังไมค์มาด้วยระยะนี้ก็โอเคเนาะอ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทมีอยู่สามเหรียญสองร้อยยี่สิบบาทมีกันอยู่หลายเหรียญอ่ะเอเปกด้วยแล้วก็ครุฑด้วยเอาละใครอยากได้นะ มาเข้ามาจับจองกันเลยปอปามีแบ่งปันกันให้ในในระดับนี้ท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันแต่เป็นสิบบาทขนาดใหญ่เนื้อนิกเกิลสิบบาทสองสีที่ระลึกเขาเป็นขนาดเล็กนะโอเคต่อมาเรามาดูสิบบาทนิกเกิลท่านผู้ชมฮะเนื้อนิกเกิลเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมได้รับความนิยมอ่ะหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอ่า เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะสองเหรียญนี้ก็คือทรงนำชนบทให้วัฒนาหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเหรียญไม่ผ่านการใช้งานหนึ่งร้อยหกสิบบาทแต่ว่าตรงนี้ปะป่าไม่มั่นใจว่าน่าจะเหรียญละ เท่าไหร่แน่ท่านผู้ชมมาสำหรับเจ้าฟ้านักวิจัยนะเดี๋ยวยังไงยังไงป้าป้าลืมราคาท่านผู้ชมนะไม่มั่นใจว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหรือว่าสองร้อยกว่านะเฉพาะเหรียญตรงนี้นะฮะเจ้าฟ้านักวิจัยเพราะผลิตออกมา สองแสน เหรียญเองป้าปาไม่มั่นใจทางด้านราคาเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินนะเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการเนี่ยเดี๋ยวแอดมินเขาเปิด เปิดแฟ้มราคาท่านผู้ชมครับเพราะว่าปาบอกตรงฮะพลาดฮะโอ้โหหลายรายการแล้วก็ผ่านมาเป็นปีเป็นเดือนนะปาปาจะจำราคาเปี้ยเลยไม่น่าจะได้เนาะเอาง่ายๆเมื่อปาปาจำไม่ได้นะเหรียญนี้นะปาปาไม่มั่นใจว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยหรือสองร้อยกว่าสำหรับเจ้าฟ้านักวิจัยนะแต่ตรงนี้ยังพอแม่นยำท่านผู้ชมฮะราคาอ่ะส่งนำชนบทไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเหรียญเจ้าฟ้านักวิจัยไปให้แอดมินเปิดแฟ้มเอาเนาะหลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะตำนานเหรียญโค้ดยี่สิบห้าโค้ดยี่สิบห้าเรามีทั้งเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วแล้วก็โค้ดยี่สิบห้าเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้านหลังครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑห้าบาทครุฑแล้วก็หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วตรงนี้เป็นเหรียญน้ำทองจับท่านผู้ชมฮะลองสังเกตดูเอานะฮะ อ่ะ จะมีโค้ดยี่สิบห้าพูดถึงนะฮะจะจะมีโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหากครบสภาพน้ำทองแบบนี้ปอปาเคยขายแบ่งปันไปในชุดละสองร้อยห้าสิบบาทไม่ไม่ไม่พอกันท่านผู้ชมแต่ว่าเนื่องด้วยหาเหรียญมาเข้ามาพร้อมกันไม่ได้ไงฉะนั้นปอปาก็เลยเอาเหรียญนี้มีมีนักสะสมก็ขอมาว่ามีไหมมีไหมอ่ะมามามาเข้ามาลุ้นกันนะท่านผู้ชมฮะโค้ดยี่สิบห้าที่ตัวนกวายุพักเป็นโค้ดที่ผลิตน้อยที่สุดนะ อ่ะใครอยากได้น้ำทองจับเหรียญละหนึ่งร้อยบาทหนึ่ง สอง สามปอปามีให้แค่สี่เหรียญเท่านั้นเองนะฮะปอปาว่าจะไว้เก็บไปจัดจัดชุดให้แต่ว่าปอปาบางครั้งปอปาก็ไม่อยากจะรอนะถ้าการรอเหรียญเนี่ยเราไปไป บางครั้งเราก็ไปไปรอเหรียญจากนักสะสมท่านอื่นก็ปอปาไม่รอปอปามีหลายรายการที่ต้องทำแต่ละวันอยู่แล้วฉะนั้นปอปาก็มีก็เอาไม่มีก็แล้วไปท่านผู้ชมฮะนะราคารับซื้อเราก็ยังคงรับซื้อกันอยู่ไม่ผ่านการใช้งานฮะหนึ่งบาทหลังวัดโค้ดยี่สิบห้ารูปแบบพระเศียรใหญ่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทหลังจากนั้นฮะก็หายากในตำนานเช่นเดียวกันวันนี้ปอปามีโค้ดยี่สิบห้าหายากมาสองชนิดราคาเลยนะอ่ะตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งานน้ำทองจับเหรียญละหนึ่งร้อยบาท โอกาสหน้าน่าจะสูงกว่านี้นะสี่ล้านเหรียญแต่ตรงนี้ห้าแสนเหรียญอ่ะใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะนะที่จริงปอปากำลังจะมีเหรียญเข้ามาอีกนะตัวเนี้ยจะมีเข้ามาอีก อ่ะใครอยากได้ฮะโค้ดยี่สิบห้าผลิตห้าแสนเหรียญติดอันดับความหายากเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทหากไม่ผ่านการใช้งานเลยเหรียญละประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทเลยสำหรับน้ำทองจับน้ำแดงจับเลยหลายคนน่าจะทราบเป็นอย่างดีสำหรับโค้ดยี่สิบห้าในโค้ดยี่สิบห้าทั้งสองเหรียญนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญรอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอท่านผู้ชมฮะเหรียญสภาพเดิมๆอ่ะคมชัดคมชัดอ่าเดี๋ยวป้าปาบอกบอกตำหนิกับราคาท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เขามีตำหนิด้านล่างเห็นไหมฮะอ่ะมีตำหนิด้านล่างสภาพผิวนะความคมชัดเขาใกล้เคียงกันเลยนะนะอ่ะอันนี้จะแจ่มกว่านิดนึงอันนี้มีตำหนิด้านหลังท่านผู้ชมอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะใต้คำว่าบาทหนึ่งคราวนี้เรามาดูตรงนี้จะได้เข้าใจให้หมดเลยท่านผู้ชมฮะนะอ่ะเหรียญนี้ด้านหลังก็เห็นแล้วเนาะอ่ะตรงนี้เขามีตำหนิอยู่นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะเขามีตำหนิอยู่ฝั่งนี้ อ่ะคือง่ายๆทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญรอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอสภาพใกล้เคียงกันแต่ว่า อ่ะด้านหลังมีตำหนิด้านหน้ามีตำหนิใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้ปอปาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะเหรียญมีตำหนิราคาร่วงทั้งซื้อข้าวแล้วปอปาก็ ขายออกก็ร่วงเช่นเดียวกัน อ่าท่านผู้ชมฮะแต่ว่าปอปาว่าเวลาปอปาชี้ตำหนิอย่าเพิ่งไปถอดท้อนะฮะเพราะว่าเหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญละห้าตราแผ่นดินเหรียญเก่าๆรุ่นโบราณมักจะมีตำหนิกันค่อนข้างจะ พบเจอกันได้ง่ายเลยอ่ะง่ายๆใครอยากได้ฮะเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นเองใกล้ต้นทุนแล้วนะท่านผู้ชมนะ ใกล้ต้นทุนแล้วแหละสวยงามท่านผู้ชมฮะเพียงแต่ปอปาบอกตรงมีตำหนิถ้าไม่บอกก็เดี๋ยวจะหาปอปาไม่บอกอีกเนาะถ้าหากบอกแล้วก็จะเพิ่งใจถอยที่จริงสักสองเหรียญเนี่ยขายเหรียญละห้าร้อยก็ยังได้เลยแต่ว่าไม่เป็นไรอะมีตำหนิทั้งคู่มีตำหนิทั้งคู่ด้านล่างด้านข้างอะ สภาพคมชัดอยู่ท่านผู้ชมฮะเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญชุดกาญจนาภิเษกชุดกาญจนาภิเษกนะใครอยากได้ เดี๋ยวป้าป๋าบอกสภาพให้ดูนะท่านผู้ชมฮะชุดกาญจนาภิเษกเริ่มเลยก็หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าอ่าห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาท นี่คือชุดอ่าชุดหน้าเหรียญประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็เราจบกันแค่ตรงยี่สิบบาทก่อนนะ หลายคนคงทราบดีถ้าทุกเหรียญทุกชนิดราคาแต่ละแถวเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานช่องของปอปาก็แบ่งปันอ่อนราคาสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทบางทีหลังใหม่เขามาเสนอราคาให้สี่ร้อยยังมีเลยท่านผู้ชมนะก็ขึ้นอยู่กับความพอใจทางด้านราคาเขามาเสนอเขาอยากได้นะเนาะอ่ะตรงนี้ท่านผู้ชมถ้าไม่ผ่านการใช้งานหมดทุกชนิดราคาต่อหนึ่งชุดเนี่ยราคาจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้ เราชี้ตำหนิตรงเหรียญผ่านการใช้งานมาร่วมดีกว่าเนาะผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานนะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ อ่ะตรงนี้ก็ถือว่าถ้าถามว่าผ่านการใช้งานไหมปะปาว่าน้อยมากเลย ถือจะเรียกว่าไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บก็ได้ฉะนั้นเหรียญที่ผ่านการใช้งานจริงๆก็จะเป็นห้าบาทกับสิบบาทนะหลังจากนั้นชุดนี้ สามร้อยท่านผู้ชมฮะนะสามร้อยเท่านั้นเองเรามีกันอยู่สองชุดแล้วก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานเหมือนกันเลยทั้งสองชุดก็คือห้าบาทห้าบาทสิบบาทสิบบาทหลังจากนั้นไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดทั้งสองชุดสภาพเดียวกันเลยท่านผู้ชมฮะโอเคไหมอ่ะ ชุดละสามร้อยบาทเท่านั้นเองหากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดชุดละสามร้อยห้าสิบบาทถึงสี่ร้อยบาทกันเลยทีเดียวอ่ะวันนี้สามร้อยเนาะสามร้อยท่านผู้ชมฮะ ปอปาได้นำเหรียญสิบบาทหายาก โดยปกติธรรมดาเนี่ยปอปาก็จะขายกันตั้งแต่ปีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สองเอ้ยปีปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สามไล่มาท่านผู้ชมฮะมาจบที่เหรียญปีสี่ศูนย์ แปดอันดับหายากแต่ว่าวันนี้ปอปาได้นำมาครบเลยท่านผู้ชมฮะสิบอันดับหายาก นะชุดนี้มีปีสามหนึ่งหายากอันดับที่หนึ่งเข้ามาร่วมแล้วเป็นเหรียญผ่านการใช้งานที่ค่อนข้างสภาพมีน้ำเงาจับเดิมๆเลย นะมีน้ำเงาจับเดิมๆนี่คือเหรียญสิบบาทหายากลำดับที่หนึ่งปีพศสองพันห้ ร้อยสามสิบเอ็ด ผ่านการใช้งานน้อยท่านผู้ชมฮะเพราะอะไรดูที่น้ำเงาจับนะและขอบเหรียญเหรียญเนี่ยเขาสวยนะปะปานำลงมาใส่ชุดอ่าปะปานำลงมาใส่ชุดเหรียญ สิบบาทหายากสิบอันดับท่านผู้ชมฮะนะมาจบที่ปีสามหกเลยเห็นไหมฮะอ่ะนะก็คือทุกเหรียญเนี่ยทุกเหรียญนะฮะปะปาให้ดูอ่าลำดับพวกนี้นะฮะจะแพ้เหรียญนี้ทั้งหมดเลยนะ ยังไงจะเห็นชัดเจนเอาไล่ดูท่านผู้ชมฮะนะเหรียญนี้น้ำเงาเขาจับโดยอ่ามาตรฐานของเขาท่านผู้ชมฮะไม่มีการขัดการถูการล้างมาเลยนะต้องยอมรับว่าผ่านการใช้งานและสวยมากเหรียญนี้นะขอบก็สวยท่านผู้ชมฮะเปรียบเทียบด้านล่างนะฮะเปรียบเทียบเหรียญนี้กับเหรียญที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะอ่ะดูเอานะฮะ จบเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนอ่ะสภาพนี้สวย ปะปาเอามาใส่ไว้ในชุด มาใส่ไว้ในชุดเป็นสิบอันดับ ได้รับความนิยมสิบอันดับผลิตน้อยหายากที่สุดของเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะเหรียญที่เราใช้จ่ายกันในระบบหมุนเวียนนี่แหละนะอ่ะโอเคเนาะชุดนี้ ใครอยากได้ สองพันสามร้อย บาททำไมถึง สองพันสามร้อย บาทท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเรามีเหรียญปีสามหนึ่งเข้ามาร่วมเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่ว่าสดใสมากๆเปรียบเทียบดูท่านผู้ชมฮะเปรียบเทียบดูนะดูนะอ่ะเขาจะเด่นกว่าทุก ทุกปีพศเลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเขาผ่านการใช้งานน้อยมากๆอ่ะชุดนี้เป็นชุดปิดท้ายรายการใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะชุดนี้ใครอยากได้ชุดละสามร้อยห้าอ่ะ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองเอาละลิ้นรัวพูดผิดพูดลืมนะท่านผู้ชมฮะอ่ะปิดท้ายรายการด้วยเหรียญสิบบาทหมุนเวียนหายากท่านผู้ชมฮะสิบอันดับเลยวันนี้ปะปานำมาประกบครบชุดสิบอันดับหายากเลยนะใครอยากได้ใครอยากได้อ่ะก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดหายากลำดับที่หนึ่งนะสภาพโอ้โหท่านผู้ชมดูเอานะ ประมาณเนี้ยก็ผ่านการใช้งานแต่ว่าผ่านการใช้งานน้อยมากต่อให้ไปขัดไปถูไปอะไรยังไงก็ช่างท่านผู้ชมฮะไม่ไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วนั่นหมายความว่าเหรียญนี้ธรรมชาติโอเคเนาะอ่ะสามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม สี่สี่ ห้าสี่ สี่ศูนย์ สามหกท่านผู้ชมฮะชุดนี้ผ่านการใช้งานง่ายๆชุดละ สามร้อยอ่าเอาละท่านผู้ชมมาเบอร์อีกแล้วชุดละ สองพันสามร้อย นะชุดนี้ สองพันสามร้อย ปาปาไม่ตัดคลิปเลยนะปาปาทำหลายรายการเบอร์จริงๆท่านผู้ชมฮะ สองพันสามร้อย ขำตัวเองท่านผู้ชมฮะขำกับปาปาบ้างนะอย่าทำหน้าบูดท่านผู้ชมฮะอย่าทำหน้าบึ้งขำขำช่วยปาปาหน่อยปาปาพลาดแล้วโอเคนะท่านผู้ชมฮะสิบอันดับหายากชุดละ สองพันสามร้อย บาทผ่านการใช้งานนะถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานด้วยสภาพสวยกว่านี้หากปอปาจัดได้ราคาจะสูงกว่านี้นะท่านผู้ชมฮะดีไม่ดีดอกเข้าไประดับ สี่พัน เลยนะ นะเอางี้สอง สองพันสามร้อยมีใช่ไหมเคยขาย สองพันห้าร้อย แล้วด้วยหลังไมค์ท่านผู้ชมปอปาบอกตรงๆนะฮะเคยมีคนมาเสนอให้ปอปาถึง สามพัน บาทก็มีแต่ว่าบางครั้งบางคราเนี่ยปอปาต้องเอามาวางหน้าหน้า อี พี ท่านผู้ชมฮะถ้าหากยังไงแล้วก็ อี พี นี้ก็อยู่กันที่ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองเนาะอ่ะ ปิดท้ายรายการของ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าปอปามาขายเหรียญก็ จบละสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆ อี พี เลยนะสำหรับนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปา ฝากขอบคุณไปยังนักสะสมที่ส่งเหรียญขายช่องของปอปามาตลอดนะแล้วก็ฝากขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญซื้อขายเหรียญในช่องของปอปาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงเข้ามาหาความรู้เข้ามาดูว่าเหรียญไหนขายได้เหรียญไหนขายไม่ได้อะไรประมาณนั้นเหรียญไหนมีราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันอะไรประมาณนั้นก็เยันยันกันไปสูงหลายๆพันบาทนะราคาหลักหมื่นหลักแสนปะปาก็ยังไม่ได้ทำรายการมีอยู่จริงแต่ปะปายังไม่ได้ทำรายการเนาะเพราะว่ายังติดค้างเหรียญเหล่านี้อยู่เพราะว่าก็มีหลายช่องทางนะผู้ชมฮะเขาซื้อจริงราคาหลักหมื่นถึงหลายๆแสนเขาก็ซื้อจริงฉะนั้นปะปาว่ามีมีนักสะสมอ่ะมีเจ้าของมีช่องใหญ่ๆเขารองรับเหรียญเหล่านั้นแล้วปะปาก็เอองั้นก็ขอทำเหรียญล่างๆไปก่อนละกันนะเหรียญอย่างนั้นก็ มีนักสะสมเขารองรับอยู่ไม่ต้องกลัวฮะมีเหรียญหลักแสนหลักหมื่นไม่ต้องกลัวจะขายไม่ได้มีท่านผู้ชมมีช่องทางรับซื้ออยู่นะช่องของปะปานั้นยังไปไม่ถึงดวงดาวตรงนั้นเฉยๆเพราะว่าติดขัดท่านผู้ชมฮะนะยังบูรณะงานไปได้ไม่จบครบสมบูรณ์แบบก็อ่ะ ปะปาก็มาพยายามบรรยายท้ายคลิปให้ฟัง ปื๊ด เก้าสิงหาปอป่ามาขายเหรียญ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องทางการติดต่อซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะปอป่าขึ้นไว้ทางหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ